ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาว VIP นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างเนาะเมื่อคืน ก็น่าจะโชคดีไปนะคะสำหรับพี่น้องที่ตาม7นะคะ พี่น้องจ๋าแต่8ไม่มานะคะ ตัววิ่งมานะคะ พี่น้องจ๋าตัววิ่งมา0มานะคะสำหรับตัวจับตัวเจาะก็มา70ตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า70ตัวกลับตัวเด่นมานะคะ ตัววิ่งมานะคะ ก็น่าจะโชคดีกันไปนะคะสำหรับพี่น้องที่ตามนะคะ อยากให้พี่น้องดูจังเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้านะคะ พี่น้องจ๋าเข้า70 730เข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับตามกำลังรายวันนะคะ พี่น้องจ๋าไปตามต่อนะคะสำหรับวันที่เข้า3ตัวตรงๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจับ3ตัวนี่โอเคเลยนะคะ แต่ว่ากลัวจะจับไม่แตกก็เลยไม่จับนะคะ ก็เลย2ตัวก็จับยากแล้วนะคะ ถ้าจะไปจับ3ตัวนี่ก็ยากนะคะ พี่น้องจ๋าก็จับให้แค่2ตัวนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งพี่น้องจะเอาตัวอะไรใส่ก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าแล้วแต่จะพิจารณานะคะ3773มั่นใจ0นะคะ พี่น้องจ๋าเมื่อวานเพียรมั่นใจ0นะคะ เพียรตัวชอบเพียรก็จะใส่แต่0ทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องจ๋า7 7มานะคะ แต่ก็มา37อยู่นะ แต่ถ้าจับลากตั้งแต่3ไม่มาเนาะถ้า3มานี่แตกกระจายเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะ8ไม่มาเนาะน่าเสียดายเนาะไปตามต่อนะคะสำหรับวันที่14นะคะ14 14เดี๋ยวยกขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะสำหรับพี่น้องที่มองไม่ชัดมองไม่เห็นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเพียรชาแนลนะ ขอบคุณมากๆนะคะ 14 เดือน 4 ปี 64 นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆต้อนรับปีใหม่ไทยนี้นะคะ แนวทางนะคะ แนวทางลาวสตาร์โอ้ย ขออภัยนะคะลาว VIP โอ้ยเนาะลาว VIP นะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชคนะคะ ไม่สนับสนุนในการเล่นพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำเนาะก็รับชมด้วยความบันเทิงนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ เพราะว่าเจาะไปตามกำลังรายวันนะคะ เจาะให้2ตัวบนล่างเหมือนเดิมนะคะ เด่นนะคะ เด่น1กับ4นะคะ วิ่ง 5กับ8นะคะ บางทีตัวเด่นไม่มาตัววิ่งก็อาจจะมานะคะ พี่น้องจ๋า ก็ ถ้าบางวันตัวเลขในตารางน้อยก็จะจับถูกนะคะ ถ้าบางวันตัวเลขในตารางเยอะ บางทีก็จับพลาดไปนะคะ มาเจาะคู่หนึ่งกันนะคะ พี่น้องก็สามารถวิ่งรูดได้เลยนะคะ บางทีเจาะกระโดด 10 11 12 14 15ส่วนผู้เจาะสีก็จะมี 49 48 47 45 42โดยส่วนตัวนะคะชอบ4กับ5นะคะแต่ในตารางจะมา1นะคะ โดยส่วนตัวนะคะชอบ4กับ5แต่ในตารางมา1นะคะ ชอบนะคะ11 12 14 15ชอบหมดเลย นะคะ เอาคู่เจาะเลยเนาะ1 2 3 4 5 6โอ้ยชอบ6ตัวแล้วนี่ไง ไปกลับด้วยนะคะ ถ้าพี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะพี่น้องก็สามารถวิ่งรูดได้เลยนะคะเพียรก็ ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะมา 100% นะคะเพียงแต่เจาะไปตามกำลังรายวันและตัวที่ชอบแค่นั้นนะคะ ถ้าพี่น้องชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชื่นชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ